ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ มีทั้งรูปแรดแล้วก็รูปม้านะครับ ที่เพิ่มเติมเข้าไปนะครับก็คือตัวนี้นะครับแข็งแรงมากๆ มาพร้อมกับไฟถอยตัวนี้เนี่ยมีไฟซึ่งมีอยู่ในเฉพาะรุ่น Wildtrak เท่านั้นนะ สวัสดีครับ ผมเอกจากช่องมาแนวฟอร์ดนะครับ คลิปนี้นะครับมีรถสวยๆงามๆมาให้ดูอีกแล้วนะครับคันที่อยู่ด้านหลังผมนี้นะครับนั่นก็คือเจ้า Wildtrak นะครับเป็นตัวขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับเครื่องยนต์ 2.0 นะครับเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับแรงม้าอยู่ที่ 180 แรงม้า แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ 420 นิวตันเมตรนะครับส่วนในเรื่องของตกแต่งนะครับ เรามาดูกันครับว่าในคันนี้นะครับแต่งอะไรไปให้ลูกค้าบ้างครับ เชิญครับ เริ่มกันที่ด้านหน้านะครับ เด่นๆเลยนี่คือชุดกันชนหน้าของ HAMER นะครับ ตัวนี้เนี่ยของ HAMER เนี่ยก็เป็นเหล็กที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในการแต่งรถแบบออฟโรดนะครับผม ตัวนี้ก็จะมีทั้งไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับ มีห่วงโอเมก้านะครับผม แล้วก็เปลี่ยนกระจังหน้าเป็นแบบ Raptor ด้วย ด้านบนก็จะเป็นสกู๊ปฝากระโปรงนะครับ มีทั้งรูปแรดแล้วก็รูปม้านะครับ แต่อันนี้เลือกเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็เป็นรูปม้าแบบนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็สวยงามครับ สวยงามแต่ก็แนะนำสำหรับคนที่ไม่ชอบให้อะไรมาบังทัศนวิสัยมากนักนะครับ ก็แนะนำเป็นสกู๊ปแบบเตี้ยนะครับ หรือว่าอาจจะไม่ติดสกู๊ปไปเลย ทัศนวิสัยก็จะดีกว่านะครับผมแต่ตัวนี้ติดไปก็สวยงามครับดุดันเพิ่มมิติครับตัวรถเป็นอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็ไฟนะครับ ไฟตัวนี้นะครับเดิมๆแล้วมันเป็น Bi LED นะครับก็คือเป็นทั้งไฟต่ำและไฟสูงในดวงเดียวกันนะครับ แต่ที่เพิ่มเติมเข้าไปนะครับก็คือครีบมัสแตงตัวนี้นะครับ3ครีบตรงนี้นะครับ แล้วก็ไฟวงแหวนตรงนี้ด้วยนะครับ ส่วน Daytime Running Light อันนี้มีมาให้กับตัวรถอยู่แล้วนะครับผมคราวนี้นะครับเรามาดูด้านข้างกันบ้างครับ ด้านข้างนะครับเราก็ใส่ซุ้มล้อแบบเรียบนะครับ ขนาด 6 นิ้วมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็แม็กยางนะครับก็จะเป็น ขนาด 265/60 R18 นะครับ เป็นแม็กขอบ 18 นะครับ มาพร้อมกับยางคอสมิทนะครับผม สเปค 265/60 R18 นั่นเอง นะครับ ในตัวแก้มข้างตัวนี้ไม่ได้ครอบนะครับ ไม่เหมือนเจ้า XLT นะครับ XLT ตรงนี้จะเป็นสีโครเมียมนะครับ แต่อันนี้จะเป็นสีดำเงามาให้อยู่แล้วนะครับ รวมถึงหูกระจกนะครับ แล้วก็ราวหลังคาตัวนี้ที่มีมาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับราวหลังคาตัวนี้สามารถติด rack ได้นะครับ บรรทุกแบกขนสัมภาระได้จริงนะครับ ขึ้นไปโหนก็คือมันแข็งแรงนะครับ แข็งแรงเนาะนะครับ ส่วนตัวกระจกตัวนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ที่ตัวกระจกด้วยนะครับ และนอกจากไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะมีไฟส่องสว่างข้างตัวรถด้วยนะครับ อยู่ด้านใต้ตรงนี้นะครับ ก็จะเพิ่มแสงสว่างเวลากลางคืนนะครับ ก็ขึ้นรถลงรถได้อย่างปลอดภัยนะครับผม ที่ติดเพิ่มเข้าไปอีกนะครับก็คือกาบข้างตรงนี้นะครับของไวไลน์นะครับผมติดกาบข้างแบบนี้นะครับก็พร้อมที่จะลุยสมบุกสมบันแล้วนะครับข้อดีของกาบข้างแบบนี้นะครับก็คือกันเศษหินนะครับผมที่อาจจะกระเด็นมาโดนรถเราเวลาที่เราไปลุยทางออฟโรดนะครับผมแล้วก็ที่เพิ่มอีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือบันไดข้างเหล็กของ HAMER นะครับ นี่แบบนี้นะครับตัวนี้นะครับมันจะมีไฟด้านใต้ด้วยนะมันจะมีไฟส่องขึ้นมาด้านใต้ด้วยนะครับแล้วก็ ความแข็งแรงนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยแบรนด์ HAMER นี่ได้รับความยอมรับอยู่แล้วนะครับจากสากลเลยนะครับตัวนี้นะครับแข็งแรงมากๆนะครับ มาด้านท้ายกันบ้างนะครับด้านท้ายก็เป็นของ HAMER อีกเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เป็น roll bar เหล็กของ HAMER นะครับตัวนี้เนี่ยมีไฟเบรกดวงที่3มาให้ด้วยนะครับข้อดีของไฟเบรกดวงที่3ที่อยู่บริเวณด้านบนของหลังคานะครับ ก็คือเวลาที่มีรถคันสูงๆเนี่ยตามหลังเรามานะครับเวลาเราเบรกเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ชัดนะครับผม ด้านท้ายนะครับติดฝาครอบกระบะท้ายนะครับพร้อมกับตัวสปอยเลอร์หลังด้วยตัวนี้แล้วก็รุ่นนี้นะครับมีกล้องมองหลังอยู่แล้วนะครับไม่ต้องติดเพิ่มนะครับอยู่บริเวณโลโก้ตรงนี้นะครับผม กันชนท้ายตัวนี้เป็นของ GDD นะครับมาพร้อมกับไฟถอยด้วยนะครับตรงตัว G ตรงนี้เห็นไหมนะครับแล้วก็มีห่วงโอเมก้าตรงนี้ด้วยนะครับมีไฟส่องทะเบียนนะครับแล้วก็ รูเอาไว้ใส่ปลั๊กเทรลเลอร์นะครับหรือว่าต่อหัวบอลลากจูงก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับส่วนไฟท้ายนะครับไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายรมดำนะครับรูปตัว C นะครับตรงนี้เป็นไฟท้ายแต่งเนาะนะครับคราวนี้เรามาดูด้านในกันบ้างครับว่ามีอะไรด้านในบ้าง ด้านในของรุ่น Wildtrak นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลนะครับเป็นพวงมาลัยเป็นเบาะหนังนะครับจะเป็นการดีไซน์แบบสีดำแล้วก็ตัดตะเข็บสีส้มนะครับผมน่าเห็นไหมจะเป็นสีส้มแบบนี้นะครับซึ่งมีอยู่ในเฉพาะรุ่น Wildtrak เท่านั้นนะครับรุ่นอื่นไม่มีแบบนี้ นะครับมันก็จะเป็นสีอื่นไปนะครับผมไฟระบบไฟนะครับก็จะเป็นไฟหน้าออโต้นะครับเป็นไฟหน้าออโต้นะครับส่วนไฟระดับของไฟต่ำเนี่ยสามารถปรับระดับได้ด้วยนะครับ บางทีเวลาเราบรรทุกสูงๆเนี่ยหน้ามันจะเชิดเนี่ยไฟมันจะสูงเกินไปเราสามารถปรับระดับตรงนี้ได้ด้วย นะครับผมพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับอย่างที่ผมบอกไปในหลายๆคลิปนะครับพวงมาลัยไฟฟ้าเป็นพวงมาลัยที่เบาที่สุดในท้องตลาดแล้วตอนนี้นะครับของ Ford นะครับต้องบอกเลยว่าเบาที่สุดในท้องตลาดณตอนนี้จริงๆนะครับผมหน้าจอนะครับก็จะเป็นหน้าจอขนาด 8 นิ้วนะครับรองรับทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับผมและก็มีระบบ Navigator นำทางของ Ford โดยเฉพาะด้วยนะครับ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวเจ้ารถคันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ และถ้าเกิดใครนะครับสนใจจะเป็นเจ้าของรถแบบนี้นะครับ โทรเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับผม และในคลิปหน้านะครับผมก็จะมีรถดีๆเจ๋งๆ มาให้ดูกันอีกเช่นเคยนะครับ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ